เด็กๆ ใครอยากเล่นน้ำทะเลบ้างยกมือขึ้นโอ้ย
พ่อเชื่อเลยค่ะแม่ เพราะว่าทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยจัดเต็มกันเลยเนี่ยทั้งชุดทั้งหมวกทั้งแว่น โอ้โห
อืมพ่อว่าแต่คนอื่นอะตัวเองอะก็ไม่น้อยหน้าเลยนะ
อืม จ้า
อ่า เฮ้
เฮ้ย
ยพ่อคันข้างหน้าของตก
โอ้ย
โอ้ตายแล้วเอ้านี่เขาลงมาเก็บของอย่างเนี้ยพ่อ
เออ
เราจอดอยู่บนทางลาดชันแล้วเวลาที่เราจะต้องออกตัวรถแล้วรถมันจะไม่ไหลเหรอพ่อมันอันตรายปะเนี่ย
ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะแม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะว่า New NISSAN TERRA ของเราเนี่ยเขามีเทคโนโลยีออกตัวบนทางลาดชัน
ค่ะ
เวลารถต้องจอดบนเนินแบบนี้
อืม
ระบบก็จะทำงานอัตโนมัติเวลาพ่อปล่อยเท้าออกจากเบรกเพื่อที่จะไปเหยียบคันเร่งรถก็จะไม่ไหลเวลาออกตัว
ค่ะ อ๋อ
ไม่เป็นปัญหาเลยค่ะแม่
พ่อนี่สมกับเป็นคนที่รักรถจริงๆเลยนะเนี่ย
อ่าอ่านี่เขาเสร็จแล้วเนี่ย
เลือกรถได้แบบว่าเหมาะกับครอบครัวเราสุดๆไปเลยค่ะ
อ้าวแน่นอนแน่นอนอ่าไปแล้วนะอ่าไปแล้วเขาไปแล้ว
ไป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 เออ
เห็นไหม รถไม่ไหลเลย
เออเออไม่ไหลจริงๆอ่ะ
แล้วถ้าเกิดเราลงถนนทางลาดชันแบบนี้นะก็มีเทคโนโลยีควบคุมความเร็วบนทางลาดชันด้วยจ้ะแม่
อื
นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งเทคโนโลยีความปลอดภัยรอบคัน
ม
สามร้อยหกสิบ องศา Safety Shield ของ New NISSAN TERRA นะ แล้วยังมีเทคโนโลยีความปลอดภัยอีกเพียบเลยค่ะแม่
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้เหมาะกับครอบครัวเราอย่างแน่นอนค่ะแม่ นี่ แล้วถ้าเกิดแม่มีเพื่อนกำลังจะซื้อรถนะ
อืม
ให้ลองไปขับที่โชว์รูมได้เลย พ่อมั่นใจว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
เยี่ยมไปเลยค่ะคุณพ่อแน่นอนนะแม่จะไปแนะนำเพื่อนๆให้มาเป็นครอบครัว New NISSAN TERRA แบบครอบครัวเรา
เย้
ไปค่ะเปลี่ยนชุดพร้อมลงทะเลไหม
ไปเลยดีไหม ไปพร้อม
ไป
let's go
แล้วยี่ฮู
เฮ้ย